วิธีล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แบบย้ายเครื่องอะนะ บน iOS นะครับ เพราะว่าผมเล่นบน iOS นะ ก็วิธีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ Game Center ไม่ต้อง จริงๆ ถ้าเราผูกกับ Game Center ไว้ก็เข้าล็อกอินได้เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ iOS นะ เราก็กดเข้าไปก่อนนะครับ เข้าตัวเกมไปก่อนเลย โหลดเกมมาใหม่ก็เข้าตัวเกมไปก่อนครับ นี่ ถ้าใครเชื่อมต่อกับ Game Center ไว้ก็กดคืนค่าได้เลยนะ แต่ของผมผมผูกไว้กับบัญชี Google นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าที่เชื่อมต่อขวามือนะ เห็นปะคลิกไป มันก็จะเข้าหน้าของ Dev นะครับ แล้วก็ Sign in via Sign in Sign in นะ แล้วก็ Log in ครับ พิมพ์อีเมลเราเข้าไปนะ ของผมเป็น Gmail แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ ที่เราผูกกับบัญชีไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นว่า to the game นี่เห็นไหม เราก็กดเข้าไปเลย แล้วกดเปิดเกมครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่าคืนค่าให้เรากดคืนค่า พอเรากดปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขให้เราใส่ครับ นี่เก้าเก้าสี่เก้าโอเค เรียบร้อย แค่นี้เอง ถ้าไม่มีคำว่าคืนค่าให้ปิดจอเกมไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะ บางทีมันก็รวนได้ครับ นี่เห็นไหม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานไปฟาร์ม อ่าสันเขาหินปูนมา <laughs> เลยค้างอยู่แค่นี้ โอเค น่าจะทำได้นะครับ โอเค มีปัญหาอะไรก็ลองพิมพ์ถามมาดูก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย